เฮ้ยนี่มันก็สิบโมงกว่านะ ทำไมพนักงานยังไม่มาทำงานอีกเนี่ย เพราะว่า สาขานี้มันติดลบเพราะว่ามาสายก็ไม่น่าจะใช่ มันต้องมีเรื่องอื่นแน่ๆ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ผมเพิ่งมาทำงานวันแรกนะครับ แต่นี่สิบโมงกว่าแล้วนะครับ
แล้วทำไมวะ ฉันเป็นฝ่ายบริหารที่นี่ แกไม่รู้จักฉันหรอ
เอ่อ ไม่รู้จักครับ คือ ทางบริษัทเขาเพิ่งแจ้งผมนะครับว่าให้ผมมาทำงานที่นี่วันแรกนะครับ
ไม่รู้จักงั้นเหรอฉันเป็นฝ่ายบริหารที่นี่แกเป็นแค่ยามกระจอกฉันจะมากี่โมงเนี่ยมันก็เรื่องของฉันเข้าใจไหม
ครับแต่ตามกฎของบริษัทแล้วเนี่ยเขาแจ้งผมมาว่าต้องเข้างานแปดโมงนะครับเพราะว่าต้องมา
เฮ้ย นี่มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ กูจะมากี่โมงก็ได้กูเป็นฝ่ายบริหารกูไม่จำเป็นต้องทำตามกฎเว้ย
อ่า
มึงอยากโดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกปะ
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ไม่อยากโดนไล่ออกครับยังไงผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ดีแล้ว ถ้าอยากทำงานต่อที่เนี่ยเอาใจกูเยอะๆ รู้เห็นอะไรมาก็ไม่ต้องพูด แล้วเดี๋ยวกูจะแบ่งเงินส่วนต่างให้มึงเข้าใจปะ
เงินส่วนต่าง
เออ อยู่ไปนานๆเดี๋ยวมึงก็รู้เองแหละ เอาเป็นว่า กูขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะเมื่อคืนกูดื่มหนักไปหน่อยวะ อยู่ให้เป็น
เชิญครับ เงินส่วนต่าง ว่าแล้วต้องมีอะไรแปลกๆ สวัสดีครับ ผมเป็นรปภนะครับเพิ่งมาทำงานวันแรกครับ
เสียงดังไปได้ฉันตกใจหมดนึกว่าทหารบุกบริษัทเฮ้ย
ขอโทษทีครับ
ไม่เคยเห็นหน้าเลย เป็นยามเพิ่งมาทำงานวันแรกใช่ไหม
จะเรียกยามก็ไม่ถูกครับเรียกรปภครับ
อ๋อรปภเพิ่งมาทำงานวันแรกด้วย
ครับ เอ่อตอนนี้สิบโมงสิบห้าทำไมถึงมาทำงานสายจังเลยล่ะครับ
นี่เป็นแค่ยามอ่ะไม่ต้องมาสงสัยอะไรเยอะหุบปากไว้ซะบ้าง อย่ามาสงสัยผู้บริหารอย่างฉัน ไม่งั้นจะอยู่ยากรู้ไว้ซะด้วย
อยู่ยากเหรอครับ
หุบปากแกไว้เลยปะวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีเดี๋ยวมีประชุมบ่ายนี้ด้วยโอ้ย
เชิญครับ
เวลา
นี่ประชุมตอนบ่ายเหรอ ถ้าอย่างนี้ก็ดีเลย จะได้เอาเครื่องดักฟังเนี่ย ไปไว้ในห้องประชุมก่อนเที่ยง
เฮ้ย มึงเข้ามาในนี้ได้ไงอ่ะ มึงไม่มีสิทธิ์เข้ามาในนี้เข้าใจไหม
ใช่ นี่มันห้องส่วนตัวของผู้บริหารที่เขาไว้ประชุมกัน เข้ามาได้ยังไง อยากโดนไล่ออกหรือยังไงฮะ
ใจเย็นก่อนนะครับ ทำไมพวกคุณเนี่ยดูร้อนรนเลยนะครับ ทำอะไรผิดหรือเปล่า ผมก็แค่มาตรวจสอบห้องต่างๆเฉยๆมันเป็นหน้าที่ของผมนะครับ
ร้อนรนร้อนตัวอะไรเรา รีบออกไปเลยไปเขาจะประชุม เฮ้ย
ครับ ขอโทษด้วยนะครับ ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณแชมป์ ตอนนี้ทางสำนักงานใหญ่อะส่งคนมาตรวจสอบบัญชีในสาขาเราแล้วนะ แล้วก็ คุณไมค์อะคุณจำได้ใช่ไหม
ทำได้
เขาขอเอกสารย้อนหลังเพื่อไปตรวจสอบอยู่หลายรอบเลยล่ะ อันว่า เรื่องเนี้ยต้องมีคนเริ่มระแคะระคายแล้วแน่ๆ
ใจเย็นก่อนคุณแอน เรื่องจัดซื้อการประมูลเนี่ย ผมได้หัวกับผู้ขายหมดแล้ว คงไม่มีใครกล้าพูดหรอก เพราะถ้ามันพูดเนี่ย ผมจะยกเลิกการจัดซื้อระหว่างบริษัทของพวกมัน <laughs> สมัยเนี้ยนะคุณแอน ใครก็อยากขายของกันจะตาย
ก็จริงนะคุณแชมป์ ว่าแต่พวกเศษเงินทอนคุณได้ให้พวกลูกน้องไปแล้วใช่ไหม ไม่อย่างนั้นอ่ะพวกนั้นปากโป้งแน่
เรื่องนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วง ผมได้แบ่งให้พวกมันคนละนิดคนละหน่อยแล้ว รู้ป่ะ พวกมันดีใจจะตายเลยนะ <laughs> ผมบอกคุณแล้วไง เงินน่ะใครก็อยากได้ <laughs>
ๆดีมากคุณแชมป์ ยังไงฉันขอบคุณคุณมากๆ แล้วก็ฝากจัดการเรื่องนี้ด้วย เดี๋ยวฉันขอตัวไปเคลียร์งานก่อน
ได้
อ๋อ คุณแชมป์ ยังไงฉัน ฝากจัดการยามคนนั้นด้วยก็แล้วกัน ฉันรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับพวกเราเลยอะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวผมไล่มันออกเอง <laughs> เฮ้ย นี่มึงเข้ามาได้ไง ไม่มีมารยาทจริงเลย
ผมลืมของนะครับ
ลืมของอะไรของแก รีบเอาแล้วก็รีบใส่หัวออกไปเลยปะ
ได้ครับ
เฮ้ย
นี่ครับ ผมลืมมือถือไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมกด อัดเสียงไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอฟังหน่อยนะครับ โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับ แม่ โกงบริษัทนี้ครับ
โอ้ย น้อง จะเสียงดังไป นี่ เองอยากได้เท่าไหร่ บอกมาเลย พี่สองคนเนี่ยจ่ายไม่อั้นเว้ย
โอ้โห นี่ คุณรวยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ไม่ได้รวยหรอก เงินทองบริษัทอะแบ่งกันนิดแบ่งกันหน่อย เอาเท่าไหร่เองอะว่ามาเลย
อืม ผม ไม่อยากได้สักบาท
เอานี่ทำไมกวนขนาดนี้เนี่ย จัดการมาเลยไหมคุณแชมป์ให้รู้ซะบ้างว่าคนที่ขัดขวางเราต้องเจออะไรบ้าง
มึงมึง เออ คุณคุณหมายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
พอดีไมค์เพิ่งมาเมื่อกี้นะคะ ท่านประธานเรียกให้เข้ามา
ประธาน ประธานไหนคะ
ก็ผมไหมครับ ผมเนี่ย เป็นประธานบริษัทของที่นี่ คือผมสงสัยมานานแล้วเหรอครับว่า ทำไมสาขานี้เนี่ยมันถึงขาดทุนบ่อย ก็เลยมาสืบด้วยตัวเอง ผมเนี่ยก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ย เข้ามาไว้ในห้อง แหม ก็เลยรู้ทุกอย่างว่าพวกคุณสองคนเนี่ย พยายามตกแต่งบัญชีต่างๆ แล้วก็โกงสาขานี้อยู่นะครับ
น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับท่านประธาน ไอ้ที่เราคุยกันเมื่อกี้ผมพูดกันเล่นๆครับ บริษัทของเราเราจะไปโกงกันทำไมล่ะครับท่านประธานโอ้โห
คุณแชมป์คุณแอนไม่ต้องตกใจนะคะ ไมค์เช็คมาหมดแล้ว คุณสองคนให้ลูกค้าตกแต่งใบเสนอราคามาใหม่ แถมยังมี clip เสียงจากท่านประธานอีก พวกคุณสองคนดิ้นไม่หลุดหรอกค่ะ
ใช่ครับ ไอ้เรื่องที่มาสายเนี่ย ช่างมาเถอะนะครับ แต่เรื่องที่โกงเนี่ย ผมรับไม่ได้จริงๆ เอาเป็นว่าคุณสองคนเนี่ยเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปซะ หรือว่ายังไงครับ ให้ผมโทรแจ้งตำรวจ แล้วก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกน้องของคุณเนี่ยที่อยู่ในสาขานี้เนี่ย ผมจะล้างบางให้หมด จะตรวจสอบทุกคน พวกนั้นเนี่ย ตามคุณไปอีกไม่นานหรอกครับ
ท่านประธานครับ ผมขอโทษนะ
ออกไปครับ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนใจและโทรแจ้งตำรวจ
ไปเถอะค่ะคุณแชมป์